ผลคู่เอกของรายการครับหมัดซ้ายป๊อกเมื่อกี้ครับโอ้เดี๋ยวดูภาพช้านะเดี๋ยวดูช้าๆกันอีกทีนึงครับวืดป๊อกครับโอ้โหหยีหน้าหลบหมัดครับแต่ว่าหยีหน้าหลบมันไม่พ้นนะครับโอ้โหโดนไปเลยไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ครับสำหรับคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่เอกของรายการครับชิงแชมป์ปูนเสือเรียบร้อยครับยอดเหล็กแหลมชนะน็อกอนันตชัยยกสามคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครับเงิน หกแสน ปูนอีกโอ้โหปูนจะเอาเยอะไปไหนก่อนอันดับแรกอ่ะผมว่าปูนเยอะไปนะบางทีนะเอาปูนมาเปลี่ยนเป็นเงินก็พอได้ปูนห้าตันโอ้โห นะครับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของมวยรอบปูนเสือครับ มวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์เจอยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยคือราคาเนี่ยก็อยู่ยอดเหล็กแหลมแหละไปหน้าเดียวก่อนจริงๆก่อนน็อกเนี่ยราคายอดเหล็กแหลมต่อแพงถึงหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยนะวันนี้น้องมาแบบแข็งแกร่งแข็งแรงมากเดินใส่เลยได้เปรียบรูปร่างชกเดินใส่เดินบุกเดินเบียดคือเดินชนเลยว่างั้นเถอะมีความมุ่งมั่นมากๆไม่ยอมปล่อยโอกาสให้อนันตชัยได้เบียดคืนเลยครับนี่จึงเป็นจุดที่ทำให้ยอดเหล็กแหลมนั้นชนะไปนะครับ ถือว่าเดือดจริงสุดจริงแดงเนี่ยพยายามจะต่อยหมัดสู้แล้วพยายามจะแก้เกมแล้วแต่ว่าแก้ไม่ได้เขายาวเข้ามาถึงเขาก็กระซวกกระซวกกระซวกเลยนะครับยอดเหล็กแหลมครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเช้าก็มาหนึ่งร้อยสิบสามพอดีครับอนันตชัยเนี่ยเป็นนักชกจากยะหายะลาครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ปอนด์ครับสรุปแล้วคู่เอกของรายการครับยอดเหล็กแหลมคว้าแชมป์ปูนเสือครับ ในขณะที่รองคู่เอกคู่นี้มันมันก็ต่อยสนุกนะ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือกับอเล็กจิตเมืองนนท์ย้ำว่าเหมือนจะสนุกแต่จริงๆแล้วพอเราได้ดูกันจริงๆจังๆนะราคาเนี่ยขึ้นมาตอนแรกเลทเปิดก้องศึกต่อนะครับแต่พอเบียดคือต่อประมาณสัก ห้าสี่ ไม่แพงแต่พอเบียดกันจริงๆแล้วอ่ะสามยกก็ต้องกลับไปที่อเล็กเลย คืออเล็กไม่ต้องทำอะไรครับแทบจะไม่ต้องตีเข่าไม่ต้องอะไรเลยมีแต่ก้องศึกนี่แหละที่จะต้องเดินเบียดเดินบู๊เข้ามาหา คือ พออเล็กทำเนี่ยก็เตะไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรเลยก้องศึกเบียดไปอเล็กก็ไม่มียุบทีต่อทีดอกต่อดอกอัดกันมาอัดกันไปครับอเล็กแบบยืนได้สบายๆเลยนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับนักชกวัยยี่สิบสี่ปีครับเจอกับก้องศึกก็อายุเท่าๆกันนะมวยคู่นี้ ก้องศึกนะครับเป็นนักชกที่วันนี้ก็มาต่อยพิกัดผมว่ามันใหญ่ไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะก้องศึก ในขณะที่อเล็กเองก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับอเล็กซานเดอร์ซาร่าครับไม่มีปัญหานะครับคู่นี้อเล็กชนะคะแนนก้องศึกไปครับใหญ่กินอยู่ครับต่อแพงครับต่อโคตรแพงเลยอ่ะหมดสามยกสี่ยกในขณะที่คู่นี้ครับรองอ่าเป็นคู่ค้ำของรายการนะเกาะเต่าเนี่ยฉายแค่ยกสี่ถึงชนะเลยครับ ถือว่าเดือดจริงๆครับย้ำว่าเกาะเต่าฉายยกสี่ชนะเลยโอ้โห คือต้นๆนะครับยกหนึ่งยกสองยกสามเนี่ยผมบอกเลยว่าเดชเพชรนี่มาดีดูเหมือนจะต้านอยู่แล้วก็เกาะเต่าเองก็ไม่ได้ตั้งทรงอะไรมามากมายคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ฝ่ายแดงเจอเกาะเต่าโกลิตะมวยไทย รูปเกมต้นๆสามยกนะผมบอกเลยเป็นของแดงอ่ะเป็นของแดง แต่ว่าเกาะเต่าครับมาเบียดสุดๆในยกที่สี่ครับเดินใส่แล้วครับเดินบุกเดินทะลุเดินเบียดเดินสู้ครับเกาะเต่าเนี่ยเพิ่งอายุประมาณสักยี่สิบปีเท่านั้นในขณะที่เดชเพชรปีนี้น่าจะสักยี่สิบสี่นะเดชเพชรครับมวยบู๊เหมือนกันครับนักชกจากค่ายมวยเพชรยินดีนะวอสังปาภัยเกาะเต่าเองวันนี้มาขาดประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ปอนด์ครับในขณะที่เดชเพชรเนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามพอดีเป๊ะๆเลย ก็เป็นไฟที่ไฟหนึ่งที่ผมก็เดี๋ยวเล่าเรื่องราคาให้ฟังหน่อยแล้วกันราคามวยนะครับของคู่นี้คู่เกาะเต่าเนี่ย ราคาจริงๆจังๆเลยนะครับก็คือต้นๆขึ้นมาเนี่ย เดชเพชรต่อ ห้าสาม ยกสองเนี่ยเดชเพชรก็ต่อ สองหนึ่ง ยกสี่เนี่ยพลิกแล้วนะครับมาพลิกยกสี่จริงๆยกสี่น้ำเงินต่อ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง หมดสี่ยกเนี่ยเหลือลงมาแค่ต่อ สามสอง เท่านั้นแต่ว่าพอ พอมันแบบสุดท้ายจริงๆยกห้ามาเบียดกันก็ต้องยอมนะเพราะว่าราคานี่ดันไปเกาะเต่าหมดแล้ว ต้นยกห้าเนี่ยตั้งน้ำเงินต่อ สองหนึ่ง อ่ะแล้วก็หมดหมดยกราคาเกาะเต่าต่อแค่ เจ็ดหนึ่ง เองนะครับก็ไม่ได้ต่อแพงมากนะแต่ว่าก็ถือว่ามวยพลิกแหละพลิกจากที่เดชเพชรต่อก่อนนะก็ต้องยอมโอเคไม่มีอะไรแล้วกันยอมแล้วกันถือว่าอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการคนที่เบียดบู๊สู้ดีแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำหรอผมว่ามวยไม่ไม่ได้จะบอบช้ำอะไรมากมายทั้งคู่ แต่เข้าใจแหละว่ายกสี่เนี่ยเกาะเต่าเดินบุกเดินเบียดต่อยดีแล้วเดชเพชรจำต้องถอยหนีนะครับอาจจะดูทรงตรงนั้นก็เป็นได้ครับ คู่สองก็เกาะเต่าพลิกชนะเดชเพชรแบบโอ้แบบยกสี่เลยยกสี่ยกเดียวจริงๆนะครับส่วนคู่แรกนะครับชิงที่สามคู่นี้ผมขอพูดถึงราคาก่อนนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพฝ่ายแดงครับเจอกับทางพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพลับพลานารายยกแรกเลทเปิดแดงต่อ สิบเอ็ดแปด ยกสองต้นๆแดงก็เตะซ้ายดีครับดักเตะดักต่อยราคาในพุ่งแพงไปแดงต่อ สามหนึ่ง เลยแล้วก็ยกสามแดงมีต่อ เจ็ดหนึ่ง นะน้ำเงินร้องรอง สี่หนึ่ง คือเกมยกสามเนี่ยแดงพยายามจะไล่เบียดวงในแต่ว่าน้ำเงินดักศอกครับเอาตรงน้ำเงินดักศอกเนี่ยดูดีเลยอ่ะในช่วงยกสามนะ ยกสี่ขึ้นมาราคาก็ยังอยู่แดงครับแดงต่อ สามหนึ่ง เดินเรื่อยๆพยายามเดินเบียดเบียดน้ำเงินเองก็ดักศอกอยู่นั่นแหละนั่นคือจุดหนึ่งเลยที่ผมดูว่าโอเคแต่ว่า กรรมการเตือน กรรมการเตือนน้ำเงินเกี่ยวขา ยกสามนะอย่าเด้ออย่าเกี่ยวขาเด้อนะขึ้นยกสี่มาแดง สิบสามหนึ่ง เลย แล้วก็แดงก็มาถอยดักเตะบ้างครับน้ำเงินเองก็เดินสลับกัน มันแพงแล้วล่ะตั้งแต่ที่โดนเตือนอ่ะหมดสามยกพลิกมาแดงต่อแพงจริงๆน้ำเงินก็ได้ดีใจแค่ในช่วงหนึ่งที่ดักศอกได้นะหมดสี่ยก แดงต่อยี่สิบห้าหนึ่งแล้วขึ้นยกห้าราคาก็แพง จบเกมไม่มีปัญหาอะไรนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพ ชนะคะแนนพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์คู่นี้ต้องพูดราคาให้ฟังก่อนเพราะว่า มวยมัน มันแผลเตือนด้วยแหละมันแผลเตือนด้วยแต่ว่าน้ำเงินเองก็หมดนะครับมาถึงจุดจุดหนึ่งจะกินจะกินได้ก็ก็ทำไม่ได้คือเกมวงในแกไม่ได้แพ้แดงเลยแต่แดงพอจะเล่นวงในเองก็มาพลาดโดนศอกแล้วก็ดูจะมั่วไปแต่สุดท้ายก็ การวางเกมวางแผนเป็นสิ่งสำคัญครับ แล้วก็ต้องพูดถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบด้วยก้องสนั่นสอเทียนโพ วันนี้ดุกว่าเปิดเกมมีใจเปิดเกมนะครับก็ชนะไปครับนักชกจากจังหวัดอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนจากจังหวัดระยองนะครับสำหรับทางพายพยัคฆ์กระบี่เจอระยอง น้ำหนักเมื่อเช้าก็มาหนึ่งร้อยสิบสามก้องสนั่นมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ในขณะที่พลายพยัคฆ์ก็มา มาขาดนะ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก แต่สิ่งที่ผม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือพลายพยัคฆ์เนี่ยเหมือนจะมาจะมาแล้วแต่ก็มาไม่สุดนะครับนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยไทย เจ็ดสีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันนะครับไม่ได้มีไฮไลท์อะไรแต่อย่างใดครับเราร่วมพูดคุยกันหลังเกมแต่ละคู่คิดเห็นกันยังไงบ้างในศึกมวยไทยเจ็ดสีในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่ามวยหลายรายการครับเราก็ดูมวยกันสนุกสนานครับ มวยรอบปูนเสือนะครับแล้วก็แชมป์ปูนเสือแล้วก็ได้แล้วนะครับเป็นยอดเหล็กแหลมเนาะส่วนคู่นี้คู่ที่หนึ่งครับอันดับสามคือก้องสนั่นครับ ย้ำนะครับผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามใครยังไม่ติดตามกดติดตามมาไว้ครับ Boxing Fandom ช่อง YouTube ของคนที่รักมวยชอบมวยครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันเรื่องมวยกับ Boxing Fandom ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ